สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดที่นี้ขอเสนอ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่ากักราส หนุนมูคืนลีกผู้ดีดีกว่าไหม และก็ชี้อีกซะว่าเหมาะสมกับทางสิงห์ที่สุดแล้ว โดยกันนี้แฟนผีจะว่ายังไงเมื่อทางด้านของวินเลียนกักรัสนะฮะ อดีตกองหลังคนดังหนุนโชเซ่มูรินโญ่ให้กลับมาทำงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยบอกว่าเชลซีทีมเก่าเป็นสโมสรที่เหมาะสมที่สุดแล้ว โดยนายใหญ่ชาวโปรตุเกสว่างงานมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนะฮะ หลังจากที่โดนโรม่าปลดจากตำแหน่ง ซึ่งทางด้านของกักรัสเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทางด้านของมูรินโญ่สองสมัย ตอนที่อยู่ทางด้านของสิงห์บลู โดยเจ้านายเก่าให้กลับมาทำงานในลีกสูงสุดของแดนผู้ดีกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยหวังว่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าสำหรับโอกาสนะฮะของโชเซ่ มูรินโญ่ที่จะกลับมาและก็คุมสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า กักลัสได้กล่าวกับทางด้านของแกมบิ้งโซน เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่สุดแสนพิเศษ ผมอยากจะเห็นเขาเป็นโค้ชอีกครั้ง ผมอยากเห็นเขากลับมาที่พรีเมียร์ลีกโดยคุมสโมสรใหญ่สักแห่งหนึ่งนะ โดยพรีเมียร์ลีกเองกำลังจะเสียเจอร์เก้นคล็อปไปในฤดูกาลหน้า ผู้จัดการทีมบิ๊กเนมในลีกก็คือเป๊ปกาเดียราและก็มิเกลอาร์เตต้าซึ่งยังไม่เคยได้แชมป์ลีกเลย และก็ยังคงมีพื้นที่สำหรับผู้จัดการทีมชื่อดังอีกคนนะฮะที่จะเข้ามาแข่งขันกับสองคนนั้น และผมคิดว่าโชเซ่ มูรินโญ่เองนั้นอาจจะเป็นคนคนนั้น เราต้องการผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งคนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถ้ามูรินโญ่กลับมามันจะดีสำหรับทางด้านของพรีเมียร์ลีกและมันคงจะน่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าทุกคนจะตื่นเต้นเมื่อเห็นมูรินโญ่สู้กับทางด้านของเป๊ปกาเดียราและก็มิเกลอาร์เตต้าซึ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นมันจะดุเดือดเป็นอย่างมากในครั้งนี้เมื่อถูกถามถึงโอกาสของมูรินโญ่ทางกักรัสกล่าวเลยนะว่าเป็นคำถามที่ดีจริงๆและผมคิดว่าผมคิดว่าสโมสรที่ดีสุดสำหรับเขาก็คือการกลับไปที่เชลซีนั่นจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทางด้านของมูรินโญ่ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และผมเป็นว่างานนี้เชียร์ให้กับเชลซีซะอย่างนั้นทำไมไม่เชียร์ให้มาแมนยูบ้างนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงผีจับตาสถานการณ์ของโตโรเก้ในรับบาร์เซโลนานะโดยบุนโดเจบาติโบนะฮะสื่อดังของสเปนรายงานข่าวว่าแมนยูเป็นอีกทีมที่สนใจในการยืมตัววิกเตอร์โบรเก้กองหลังดาวรุ่งของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงซีซั่นหน้าโดยแข้งวัยสิบเก้าปีรายนี้ย้ายจากทางด้านของอาตาลันอาอาร์เตโกพาราเนเซ่มาอยู่ในถิ่นคัมนูเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรแต่ว่าได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สิบสาม เกมรวมเวลาในสนามเพียงแค่ สามร้อยสิบ นาทีเท่านั้นซึ่งชาบีเองก็ได้พูดถึงโบรเก้ก่อนหน้านี้นะว่าเราจะนั่งลงเพื่อจะพูดคุยกันว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของนักเตะแต่ละคนมันไม่ง่ายกับการมาจากด้านของบราซิลต้องปรับตัวในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีในการสร้างความแตกต่างจากด้านของบาร์เซโลนา เขาต้องการเวลาต้องลงเล่นและบางทีอาจจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเขามีศักยภาพในการเล่นให้กับทางด้านของบาร์ซ่าไปอีกนานและเมื่อจบฤดูกาลเราเองนั้นตัดสินใจกันอีกทีในครั้งนี้ โดยสื่อแดนกระทิงดุระบุเลยนะว่าเจ้าบุญทุ่มเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยยืมตัวนักเตะเพื่อโอกาสในการลงเล่นมากกว่านี้โดยมีหลายสโมสรทั้งทางด้านของแมนยู นาโปลี นิช และก็ลียงให้ความสนใจรวมไปถึงสโมสรร่วมลีกอย่างทางด้านของเซบีย่าและก็เรอัลเบติสในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ซิลวายอมรับว่าอาบราบราบิโอโยเตรียมที่จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวนะผีจะว่ายังไงเมื่อมาโกซิลวาผู้จัดการทีมฟูแล่มยอมรับนะว่าโชซินอาดาบราบิโอโยกองหลังตัวเก่งพีอาเตรียมที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากด้านทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากฤดูกาลนี้ โดยการนี้ทางด้านของเซนเตอร์วัย ยี่สิบหก ปีมาร่วมทัพเจ้าสัวน้อยเมื่อปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปอยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นกำลังสำคัญในการช่วยทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งด้วยการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และก็เป็นกำลังหลักของทีมอย่างต่อเนื่องด้วยสัญญาที่จะหมดลงในช่วงสัปดาห์นี้ทางสโมสรที่จะพยายามเจรจาเพื่อจะขยายเวลาออกไปแต่ก็มีการรายงานข่าวนะว่าเจ้าตัวนั้นปฏิเสธและก็แจ้งว่าจะไม่ต่อสัญญาซึ่งทางซิวาเองก็ยอมรับนะว่านักเตะคงจะออกจากทางทีมเมื่อจบซีซั่นนี้เมื่อมันเริ่มต้นขึ้นมีข่าวเลยนะว่าเขาจะไม่อยู่กับเราในฤดูกาลหน้าผมรู้ว่าเขาบอกอะไรกับผมผมขอเก็บมันเอาไว้เป็นเรื่องของระหว่างเราดีกว่าไหมซึ่งแน่นอนว่านั่นเป็นการตัดสินใจของนักเตะเราไม่ปิดบังว่าเราเองนั้นพยายามต่อสัญญากับเขาซึ่งไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นแต่รวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นที่ใกล้หมดสัญญาด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะบางทีอนาคตของเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับสโมสรต่อไปอีกแล้วในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แฟนแมนยูต้องฟังเทนฮากออกมาเคลียร์ใจหลังมีข่าวโยกคุมยักษ์ใหญ่ต่างแดนในครั้งนี้ เอริกเทนฮากออกมาเปิดใจครั้งแรกนะฮะหลังตกเป็นข่าวอาจจะลาแมนยูเพื่อจะไปคุมทีมยักษ์ใหญ่ในเวทียุโรปในครั้งนี้นะโดยเอริกเทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะฮะ สื่อชื่อดังประเทศบ้านเกิดอย่างทางเนเธอร์แลนด์เกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาฐานะกุนซือแมนยูหลังมีข่าวพัวพันกับทั้งต้นสังกัดเก่าอย่างทางอาแจ็ครวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยการนี้ทางด้านของกุนซือชาวดัชได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างหนักแน่นเลยนะว่าผมคิดว่าผมจะยังเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูต่อไปในฤดูกาลหน้าผมเองเพิ่งจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมไปแล้วผมเองก็ไม่ใช่คนที่ประเภทจะผิดสัญญาแล้วก็เดินจากไปด้วยในครั้งนี้ส่วนกรณีที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของต้นสังกัดเก่าในบ้านเกิดอย่างทางด้านของอาแจ็คเทนฮากก็ได้ยืนยันไว้ชัดเจนแล้วว่าเขาเองนั้นไม่ได้ติดต่อหรือว่าพูดคุยกับอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นนะฮะกับทางอาแจ็คณขณะนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะ กลับไปร่วมงานในอนาคตอันใกล้นี้เพราะอาแจ็คเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและเขาก็เคยมีช่วงเวลาที่ดีที่นั่นอยู่แล้วในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเด็กผีเอาได้ยังไงแมนยูกับโอกาสในการลุยถ้วยยุโรปนะ โดยการที่ปีศาจแดงแมนยูหมดสิทธิ์ที่จะเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนอยู่แล้วแถมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็หมดสิทธิ์ได้โควต้าพิเศษทีมอันดับที่ห้าได้ไปเล่นในรายการนี้อย่างแน่นอนแล้วเช่นเดียวกันดังนั้นทีมจากอังกฤษได้โควต้าไปเล่นยูโรปาลีกสองทีมคือทีมอันดับที่ห้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและก็แชมป์ เอฟ เอ คัพในครั้งนี้หมายความว่าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพซึ่งพวกเขาติดท็อปโฟร์อย่างแน่นอนโควต้านี้จะขยับทีมอันดับที่หกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทันทีเลยนะแต่หากว่าแมนยูคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จพวกเขาก็จะได้เล่นยูโรปาลีกแม้ว่าจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ต่ำกว่าที่หกในครั้งนี้ก็ตามทีสำหรับทางด้านของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกทีมจากเมืองหลวงลูกหนังได้ไปเล่นสองทีมคือทีมอันดับที่หกของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็แชมป์คาราบาวคัพซึ่งลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยและหงส์แดงก็ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วแน่นอนอยู่แล้วซึ่งโควต้าแชมป์ถ้วยนาแอดเนี่ยจึงตกเป็นของทีมอันดับที่เจ็ดในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยปริยายซึ่งถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพทีมอันดับที่แปดของพรีเมียร์ลีกก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกแทนในครั้งนี้หากแมนยูได้แชมป์ เอฟ เอ คัพได้ไปเล่นยูโรปาลีกอย่างแน่นอนก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะจบฤดูกาลด้วยอันดับไหนกันแน่ยกตัวอย่างเช่นจบอันดับด้วยอันดับที่เจ็ดนะฮะของโควต้า คอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะตกอันดับที่หกและก็ที่แปดของตารางพรีเมียร์ลีกหรือหากหลุดไปอันดับที่แปดโควต้าก็จะตกไปเป็นอันดับที่หกและก็เจ็ดของพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้แมนยูก็อยู่ในอันดับที่หกของตารางคะแนนแต่ว่าสถานการณ์ล่อนแหลมซะเหลือเกินเพราะนำทีมอันดับที่เจ็ดอย่างนิวคาสเซิลเพียงแค่หนึ่งแต้มและก็นำทีมอันดับที่แปดอย่างทางด้านของเชลซีเพียงแค่สามแต้มซึ่งเกมสุดท้ายของปีศาจแดงก็คือคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลนิวคาสเซิลและก็ทางด้านของไบรตันฮึมดูแล้วงานหยาบเหมือนกันนะสุดท้ายแล้วสำหรับทางผู้เสื่อมศรัทธาในปีศาจแดงที่ขี้เกียจนอนดึกเชียร์ทีมรักในคืนวันพฤหัสบดีแมนยูจะได้อ่าหรือไม่ได้ไปเล่นบอลถ้วยเล็กยุโรปอีกสองรายการก็ต่อเมื่อแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นัดชิง เอฟ เอ คัพซึ่งโอกาสนั้นมันค่อนข้างจะสูงมากและจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ต่ำกว่าที่แปดของตารางคะแนนถ้าไม่ได้เล่นทั่วยุโรปเลยนะรายได้จะหดหายไปเยอะมากแต่เอริกเทนฮากก็มีโอกาสถูกปลดออกจากตำแหน่งสูงในครั้งนี้มากเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ